มีพวกคิดขายชาติ ถามมาครับ ยินดีจะตอบเสมอ ที่ชัชชาติไปซื้อบ้านในอเมริกา แล้วอเมริกาไม่ได้ขายชาติก็เพราะว่า อเมริกาก็เก็บภาษีครับอย่างชัชชาติไปซื้อบ้านราคา70 ล้าน ต้องเสียภาษีปีละ700,000ครับ 1% บางมลรัฐ 1-3% เชียวนะครับเมืองไทยเราไม่เสียครับต่างชาติมาซื้อบ้าน70 ล้านอาจจะราคาประเมินเท่ากับ20 ล้านไม่เสียภาษีครับเพราะเขาเก็บที่50 ล้าน และตั้งแต่50 ล้านขึ้นไปเก็บภาษีล้านละ200 บาทครับแต่เมืองนอกเก็บถึง 1-3% 10,000 ถึง 30,000 บาท ที่อเมริกายังเก็บภาษีกำไรจากการขายนะครับชัชชาติซื้อมา30 ล้านถ้าตอนนี้70 ล้าน ได้กำไร40 ล้านต้องเสียภาษี 20% ครับยุโรปก็เหมือนกัน อย่างนี้เขาไม่ขายชาติหรอกครับ ดาราไปซื้อที่ดินในเกาะฮอกไกโดญี่ปุ่นนะครับต่อไปอาจจะร้องไห้หนักมากนะครับเพราะเขาเสียภาษีกันสารพัดเลยครับเหมือนกันในยุโรปและอเมริกาแต่ที่สำคัญก็คือว่าภาษีมรดกครับถ้าทรัพย์ กองมรดกนั้นมีมูลค่า150 ล้านขึ้นไปนะครับเสียภาษีมรดกสูงถึง 55% นะครับ ญี่ปุ่นไม่ได้ขายชาติครับเขาเอาคนต่างชาติมารีดภาษีต่างหากครับ ในยุโรปที่มีเศรษฐีทั้งหลายไปซื้อบ้านเนี่ยนะครับต่อไปก็คงจะร้องไห้หนักมากเหมือนกันนะครับเพราะที่นั่นเก็บภาษีกันยุบยับเลยครับ โดยเฉพาะยุโรปหลายประเทศนะครับเขาเก็บภาษีการซื้อด้วยครับใครไปซื้อบ้านที่ต้องเสียภาษีถึง 20% นะครับเหมือนกับในสิงคโปร์ครับต่างชาติไปซื้อคอนโดราคา40 ล้านโดยเฉลี่ยนะครับต้องเสียภาษีให้หลวงถึง12 ล้านหรือประมาณ 30% ครับ ฮ่องกงก็เก็บเหมือนกันในเมืองไทยเราไม่เก็บอย่างนี้จะเอาเงินที่ไหนมาพัฒนาชาตินอกจากขายชาติเท่านั้นเองครับ อย่าพยายามแก้ตัวให้คนขายชาติอย่าร่วมกันขายชาติวิญญาณปู่จะร้องไอ้ลูกหลานจังไรนะครับ